สวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่ในซูมตอนนี้นะคะเอ๋เชื่อว่าวันนี้นะคะเป็นซูมที่เรียกว่าฟังจากเรียกว่าทั่วประเทศและก็ทั่วโลกเลยนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ธุรกิจนะคะแห่งความสุขและก็ความสำเร็จค่ะวันนี้นะคะเอ๋ก็ขออนุญาตนะคะแนะนำตัวเองก่อนนิดนึงนะคะก็ต้องบอกเลยว่าชื่อเอ๋นะคะภัทรวรรณสุขานิวาสนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากบริษัทนะคะแล้วก็ยินดีมากๆนะคะที่จะมาแบ่งปันในหัวข้อที่สำคัญมากๆนะคะเพราะเอ๋เชื่อว่านะคะไม่ว่าตอนนี้คือท่านอาจจะเคยรู้จักนูสกินนะคะฟังจากคนข้างนอกยังไงก็แล้วแต่นะคะแต่วันนี้ค่ะมาฟังจากเอ๋นะคะตรงนี้แล้วก็ที่นี่นะคะในธุรกิจนูสกินนะคะเอ๋กล้าพูดได้เลยว่าเอ๋คือคนที่รู้จริงนะคะวันนี้เรามาฟังข้อมูลที่เป็น fact นะคะเป็นความจริงทั้งหมดนะคะของธุรกิจนี้นะคะแล้วก็ตัวเอ๋เองเนี่ยอยู่ในธุรกิจนี้มาแล้วทั้งหมด15ปีนะคะก็ช่วงเวลาตรงนี้ขอให้ทุกท่านโฟกัสนะคะที่จะฟังข้อมูลนะคะธุรกิจที่ดียอดเยี่ยมที่สุดแห่งปีเลยนะสำหรับตัวเอ๋เองนะเอ๋ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะคะก็เดี๋ยวเราดูข้อมูลไปพร้อมๆกันเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวขอเปิดสไลด์นิดนึงนะคะ โอเคค่ะเชื่อว่าทุกท่านนะคะก็นะคะได้ฟังนะคะในส่วนของ VTR นะคะที่บริษัทเปิดไปแล้วนะคะแต่วันนี้ลองมาฟังในมุมมองของคนที่อยู่ในธุรกิจนี้นะคะแล้วก็ทำธุรกิจนี้นะคะเป็น business นะคะเป็น business จริงๆไม่ใช่แค่การขายของนะเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะโอเคค่ะขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนนะคะตัวเองเนี่ยเหมือนที่นะคะคุณแบงค์บอกเลยนะเอเป็นเหมือนแบบบุคคลทั่วไปมากๆคนธรรมดาเลยนะคะที่จบนะบริหารธุรกิจค่ะสาขาวิชาการตลาดจากมหาวิทยาลัยพายัพนะคะหลังจากที่จบมาแล้วเนี่ยเอกก็ทำงานบริษัทเอกชนหลายที่ด้วยกันนะคะที่สุดท้ายนะคะที่ก่อนจะเข้าสู่ธุรกิจนูสกินก็คือเอทำอยู่นะคะบริษัท TT&T จำกัดมหาชนนะคะหรือปัจจุบันคือ 3BB Broadband นะคะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของนะคะอินเทอร์เน็ตนะคะ Broadband ทั้งหลายนะคะที่หลายๆท่านคงรู้จักกันดีนะคะค่ะก็ตอนนั้นนะคะเอ๋บอกเลยว่าเอ๋ทำงานเนี่ยใช้ชีวิตอยู่แบบไปวันๆจริงๆนะเอ๋คือแค่คิดว่าคือรายได้เข้ามาเสร็จนะผ่อนรถ1คันนะคะแล้วก็ใช้แบบคือเดือนชนเดือนแบบนั้นเลยนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะเพราะว่าที่บ้านเองจริงแล้วเนี่ยก็มีธุรกิจมีกิจการนะคะแล้วคุณพ่อบอกว่าคือจบมาแล้วไม่ต้องอะไรเอาตัวเองให้รอดนะคะคือ feel ตอนนั้นรู้สึกเอาตัวเองให้รอดนะคะดูแค่ตัวเองอย่างเดียวจริงๆนะคะจนกระทั่งค่ะอย่างที่บอกนะคะวันหนึ่งค่ะมันก็มีวิกฤตนะคะเกิดขึ้นนะคะจากธุรกิจที่บ้านที่นะคะเราไม่คาดคิดนะคะเอ๋เชื่อว่าในสภาวะในทุกๆวันนี้นะคะหลายๆท่านนะคะก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้เยอะเลยวิกฤตวิกฤตนะคะแต่วันนี้เอ๋เชื่อว่าคนที่อยู่ในห้องซูมนี้ค่ะนะคะมีหลายท่านเลยนะคะที่มาด้วยวิสัยทัศน์จริงๆแล้วจุดเปลี่ยนนะคะทางความคิดของคนนะคะจะมีอยู่2วินะในมุมของเอนะเอต้องบอกมันมีในส่วนของวิกฤตนะคะแล้วก็อีกมุมนึงก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์นะคะ หลายท่านนะคะที่มาในช็อตนี้เรื่องของการวิสัยทัศน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆคือชีวิตดีอยู่แล้วอะนะแต่ก็สามารถมีชีวิตที่ดีกว่าได้เห็นโอกาสที่ดีกว่าก็พร้อมที่จะคว้าพร้อมที่จะเปิดรับแบบนี้นะคะแต่เอด้วยอาจจะไม่เหมือนหลายๆท่านนะคะเอมาด้วยวิกฤตนะคะก็นะสภาวะวิกฤตของที่บ้านคือเป็นหนี้สินหลักล้านนะคะถึงขั้นที่เรียกว่าต้องเรียกว่าขายรถเนาะเตรียมขายรถแล้วก็เตรียมหาบ้านเช่าอยู่นะคะตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะช่วยอะไรเนี่ยที่บ้านได้บ้างนะคะด้วยสภาวะของการทำงานกินเงินเดือนตรงนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะแต่วันหนึ่งค่ะก็มีโอกาสนะคะของธุรกิจนูสกินเนี่ยเข้ามานะคะแต่พอเวลามีโอกาสเข้ามาปั๊บเนี่ยนะคะต้องบอกได้เลยว่าความคิดในตอนแรกเลยอ่ะเอกเชื่อว่าหลายคนเป็นนะคะเวลาที่เกิดสิ่งใหม่เข้ามาเรียกว่ามาสะกิดเราแบบเนี้ยนะคะฟีลของเรานะคะเราก็จะแบบสมองมันปึ้งออกมาก่อนเลยค่ะข้อจำกัดมันมาก่อนเลยว่าคือเราอ่ะไม่มีเงินทุนเราอ่ะไม่มีประสบการณ์อะไรธุรกิจแนวแบบนี้เราทำไม่เป็นหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะและเราก็ไม่มีเวลาด้วยแค่ทำงานประจำแล้วก็โอ้โหแค่นี้ก็จะไม่มีเวลาอยู่แล้วแล้วเราก็กลัวความเสี่ยงนะคะกลัวล้มเหลวแล้วเราก็กลัวโดนหลอกด้วยนะเอ๋เชื่อว่าหลายๆคนน่ะคือความคิดในเริ่มต้นเวลาจะทำสิ่งใหม่ๆอะค่ะบางคนมันจะปึ๊บขึ้นมาแบบนี้เลยใช่ไหมคะแต่เอ๋จะบอกว่าสิ่งหนึ่งค่ะที่เอ๋คิดในมุมกลับกันแบบที่คนประสบความสำเร็จมักจะคิดอะค่ะมันมีอีกมุมนึงของฝั่งสมองของเรานะคะที่จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเจอโอกาสที่ดีอะ แล้วถ้ามันใช่อะถ้าเราไม่ได้มีเงินทุนพร้อมอะคำถามก็คือเราหาวิธีการได้ไหมนะคะและถ้าเราไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจบอกกับตัวเองแค่ว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้ได้ไหมนะคะและถ้าเราไม่มีเวลาใช่ไหมคะแต่เราอยากแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากช่วยเหลือครอบครัวให้ผ่านวิกฤตถามตัวเองแค่ว่าจัดสรรเวลาเพื่อสิ่งนี้ได้ไหมนะคะและถ้าเรากลัวความเสี่ยงถูกไหมคะเรากลัวทำไม่ได้จริงๆแล้วสิ่งที่มันน่ากลัวมากกว่าความเสี่ยงทำไม่ได้คืออะไรไหมคะการที่ไม่มีโอกาสได้ทำจริงๆคือคนที่ไม่มีโอกาสได้ทำอ่ะคือไม่รู้เลยว่าตัวเองทำได้หรือทำไม่ได้อันนี้น่ากลัวนะคะแล้วยิงคำถามกับตัวเองว่าแล้วถ้าฉันทำได้ล่ะถ้าฉันประสบความสำเร็จล่ะนะคะและสุดท้ายค่ะกลัวโดนหลอกในยุคนี้แทบเรียกว่าไม่ต้องกลัวโดนหลอกเลยนะคะเราอยู่ในยุคของข้อมูลข่าวสารแบบไร้พรมแดนเราสามารถหาข้อมูลจนเราเชื่อใจไว้ใจมั่นใจได้เลยนะอันนี้คือมุมฝั่งนะคะอีกสมองฟากหนึ่งที่เอ๋คิดแล้วโชคดีมากค่ะนะคะที่แบบว่าเอ๋เชื่อนะคะในด้านการเปลี่ยนมุมคิดแบบนี้นะคะก็เลยทำให้นะคะเอ๋มีโอกาสนะคะได้เริ่มนะคะในส่วนของธุรกิจนูสกินคราวนี้ทุกๆท่านนะคะที่กำลังฟังอยู่ในซูมตอนนี้ ลองตอบคำถามนี้ไปพร้อมๆกันนะคะลองพิมพ์แชทมาก็ได้นะคะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยกันได้นะคะก็คือว่าคำถามที่อีกจะถามก็คือวันนี้ค่ะถ้าเราจะทำธุรกิจอีกสักหนึ่งธุรกิจเพิ่มอีกสักหนึ่งธุรกิจนะคะ ธุรกิจอะไรอ่ะที่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจแบบไหนดีกว่าที่มันน่าสนใจที่มันน่าทำอ่ะในปี 2021 เนี้ยธุรกิจที่คุณอยากจะทำอ่ะมันเป็นธุรกิจแบบไหน ลองพิมพ์มากันเลยค่ะมันเป็นแบบไหนคะที่คุณว่ามันน่าสนใจนะคะและจากประสบการณ์การทำธุรกิจของเอ๋ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเอ๋พูดได้เลยว่าเอ๋ได้เจอกับเหล่านักธุรกิจโดยเฉพาะ SME เนี่ยเยอะมากๆนะคะแล้วเอ๋ก็ถามคำถามแบบนี้กับเขานะคะนะสิ่งที่ได้คำตอบมานะคะเอ๋ไม่แน่ใจนะว่าอยู่ในคำตอบของทุกๆท่านนะคะที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ไหมนะคะแน่นอนค่ะนะคะคำตอบข้อแรกเลยนะคะที่เจอคือเขาบอกเลยว่าเอาแน่ๆแหละ มันต้องถูกต้องตามกฎหมายก่อนนะคะอย่างที่สองค่ะนะคะมันต้องอยู่บนออนไลน์นะคะถามว่าทำไมต้องออนไลน์เพราะว่าวันนี้ธุรกิจออนไลน์เท่านั้นแหละที่แบบคือไปรอดนะคะเราก็เห็นเนาะว่าคือออนไลน์นี่เงินสะพัดมากๆอย่างที่3ค่ะนะคะสินค้าเนี่ยจะต้องเป็นนวัตกรรมและต้องมีจุดแข็งนะคะมีจุดเด่นนะคะที่ล้ำหน้าคู่แข่งนะคะอย่างที่4ค่ะมันต้องมีระบบและคำนี้สำคัญกับนักธุรกิจมากๆนะคะนักธุรกิจจะให้ความสำคัญกับคำว่า System เพราะ System เท่ากับเวลานะคะถ้าธุรกิจไหนมีระบบนั่นจะทำให้คุณมีเวลานะคะและสุดท้ายค่ะมันต้องเป็น global นะคะมันตัวดีกว่า local แน่นอนไม่ใช่คำอย่างเออยู่ที่เชียงใหม่ไม่ใช่ทำได้แค่ที่เชียงใหม่อะไรแบบนี้นะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามารู้จริงกันดีกว่านะคะกับบริษัทนูสกินในมุมมองของคนที่อยู่ข้างในนะคะ15 ปีมาแล้วนะคะแล้วก็นะคะอยู่ที่นี่นะคะบอกว่าไม่หวั่นไหวนะต้องบอกงี้ไม่มีการหวั่นไหวเลยนะคะเพราะว่าเอ๋มีโอกาสค่ะได้ไปบริษัทแม่นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะของนูสกินอยู่ที่ Provo Utah ที่สหรัฐอเมริกานะคะเอ๋ไปมากถึง3ครั้งแล้วนะคะนะนูสกิน Innovation Center ศูนย์วิจัยลงทุนมากกว่า 4,000 ล้านทุกท่าน 4,000 ล้านนะคะแล้ววันนี้ที่เรากำลังมาคุยกันแบบนี้คือบริษัทนี้นะคะเขาเป็น global platform ที่เปิดโอกาสให้เราได้จอยเขาค่ะได้เป็น partner กับเขา เอ๋ว่าแค่สไลด์นี้สไลด์เดียวเนี่ยถ้าทุกท่านเข้าใจนะคะในข้อเท็จจริงของนูสกินเนี่ยเอ๋คิดว่าวันนี้นะคะเราต้องตัดสินใจนะคะได้ร่วมธุรกิจกันแน่นอนอยู่ในครอบครัวเดียวกันแน่นอนนะคะ วันนี้เรามาตอบนะคะเอ๋จะมาตอบคำถามค่ะนะในส่วนที่อะไรอ่ะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจอันที่หนึ่งค่ะถ้าเราพูดในมุมของการถูกต้องตามกฎหมาย วันนี้บริษัทนูสกินนะคะจดทะเบียนเป็นธุรกิจ Network Marketing นะคะเพราะฉะนั้น Network Marketing เขาจะมีองค์กรกลางนะคะที่เป็นตัว proof นะคะเป็นตัวตรวจเช็คนะคะให้กับเราคนธรรมดาที่แบบไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันใช่เป็นสีดำสีเทาหรือเปล่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมนะคะองค์กรที่ตรวจเช็คอะค่ะจดไว้เลยนะคะชื่อ TDSA ค่ะสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเหนือชั้นแล้วสำหรับนะคะธุรกิจขายตรงที่อยู่ในประเทศไทย แต่เหนือชั้นมากกว่านั้นก็คือ WFDSA นะคะ ก็คือสมาคมขายตรงโลกเห็นไหมคะ บริษัทนูสกินไม่ใช่แค่นะคะ แค่สมาคมขายตรงไทยเท่านั้นยังถูกตรวจสอบนะคะ ผ่านอยู่ในสมาคมขายตรงโลก เอาแค่นี้ก็ถือว่าโปร่งใสนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่แชร์ลูกโซ่100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มากไปกว่านั้นค่ะ อันนี้เป็นขั้นกว่าแล้วนะ ขั้นกว่าคือบริษัทนูสกินเนี่ยอยู่ใน New York Stock Exchange อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ค่ะนะเอ๋บอกเลยว่าคนที่เล่นหุ้นก็จะรู้ดีนะคะ ถ้าเอ๋พูดว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันไม่ต้องถามแล้วนะคะว่ามันแชร์ลูกโซ่หรือเปล่ามันผิดกฎหมายไหมเพราะไม่มีธุรกิจสีดำสีเทาใดๆนะคะ ได้อยู่ในนะคะสมาคมได้อยู่ในนะคะ New York Stock Exchange ตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเขาเรียกว่าถูกเช็คนะคะ ตรวจสอบว่ามั่นคงนะแล้วก็โปร่งใสเขามีฝ่ายกฎหมายตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าเราเป็น1 ใน 100บริษัทที่น่าเชื่อถือระดับโลกนะคะ จาก Forbes Magazine นะคะ เคลียร์ข้อแรกไปแล้วนะคะ ธุรกิจที่น่าทำเห็นไหมคะ อันนี้ข้อแรกน่าทำแล้วนะคะ มาดูข้อที่2ค่ะ น่าทำยิ่งกว่านะคะ บอกเลยว่ามันต้อง go ออนไลน์ แล้วออนไลน์ต้องไม่ใช่ออนไลน์ธรรมดานะคะ ทุกท่าน มันต้องเป็นออนไลน์แบบมีแพลตฟอร์ม นะออนไลน์แบบมีแพลตฟอร์มนั่นหมายความว่านะเขาสามารถเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มตอนนี้หลายท่านอาจจะยังไม่เคยทราบในส่วนของวิสัยทัศน์ของบริษัทนะคะคือทิศทางที่บริษัทจะไปนะคะเขาบอกว่านะคะนูสกินนะคะเป็นนะคะแพลตฟอร์มทางโอกาสทางธุรกิจชั้นนำของโลกนี่คือวิสัยทัศน์ของเขาเห็นไหมคะพอโลกเปลี่ยนนะคะบริษัทยักษ์ใหญ่แบบนูสกินเขาก็ปรับค่ะนะบริษัทไหนที่ปรับตัวไม่ได้นะคะไม่มีแพลตฟอร์มนะคะบอกเลยว่านะคะหลายๆธุรกิจนะคะที่เป็น network นะคะถ้าเราไม่ปรับตัวก็ไปต่อยากเหมือนกันนะคะแต่นูสกินปรับตัวเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องแปลกใจค่ะนูสกินขึ้นเป็น Best Work from Home Opportunity นะคะซึ่งเข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะคะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะคะบอกเลยว่ากับคนยุคนี้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเคลียร์นะคะในส่วนของข้อที่2ไปแล้วน่าทำใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูความน่าทำข้อที่3ที่หลายๆคนนะคะบอกเลยว่าถ้ามันจะน่าทำเนี่ยนะสินค้ามันต้องเป็นนวัตกรรมมันต้องไร้คู่แข่งมันต้องตอบโจทย์อ่ะนะสิ่งที่เอ๋อยากจะบอกก็คือวันนี้นะคะมูลค่าทางการตลาดที่ใหญ่ที่สุดมากๆนะคะมหาศาลเลยทุกท่านที่อยู่ในห้องซูมตอนนี้ลองบวกอายุตัวเองไปอีกสัก10ปี20ปีนะคะแล้วถามตัวเองว่า10ปี20ปีตอนนั้นทุกท่านนะคะต้องการอะไรนะคะแน่นอนค่ะมันจะหนีไม่พ้นเลยนะคะใช่ไหมคะไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บป่วยอยากสุขภาพดีในระยะยาวเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมูลค่าทางการตลาดของสินค้าที่ใหญ่มากๆเขาเรียกว่ากลุ่ม anti aging นะคะมันไม่ใช่แต่งหน้าลิปสติกทาปากไม่ใช่นะคะ anti aging คือต่อต้านความเสื่อมชราชะลอแก่ได้จริงอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะนูสกินก็รู้ค่ะว่าที่จุดของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยถ้าจะให้แบบว่านะคะไม่แบบว่าไปแก้ไขได้เนี่ยต้องไปที่จุดต้นกำเนิดเลยนะคะก็อยู่ที่เรื่องของยีนแล้วก็ DNA ถูกไหมคะนะคะหลายท่านเมื่อกี้ก็ดู VTR ไปแล้วนะคะเอ๋ไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่านูสกินเขาได้ตัดสินใจ take over นะคะซื้อสถาบันวิจัยยีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง LifeGen เนี่ยค่ะเราควบรวมกิจการเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคลังข้อมูลยีนมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่กับเรานะคะและไม่ต้องแปลกใจนะคะที่วันนี้นะคะ สินค้านวัตกรรมของเรานะคะได้รับรางวัลระดับโลกนะคะมากมายเลยทีเดียวคือพูดยังไงก็พูดไม่หมดนะคะแต่มีสินค้ากลุ่มหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆและมีอัตราการเติบโตที่สูงและคนให้ความสนใจมากเขาเรียกว่าสินค้ากลุ่ม Beauty Gadget หรือว่า Beauty Device นะคะที่เป็นทำอะไรแล้วสวยเองที่บ้านเป็นแบบเป็น Innovation เป็นเครื่องนวัตกรรมแบบนี้นะคะนูสกินก็ขึ้นอันดับหนึ่งของโลก2ปีซ้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะ เรามาตอบคำถามธุรกิจที่น่าสนใจข้อที่4กันนะคะก็คือมันต้องมีระบบใช่ไหมคะซึ่งนูสกินเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดิจิตอลแพลตฟอร์มของทุกแพลตฟอร์มที่ชั้นนำเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram YouTube ทุกอย่างนูสกินจัดให้เรียบร้อยแล้วนอกเหนือจากนั้นยังมีแอปพลิเคชันพิเศษต่างๆนะโปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวอะไรต่างๆแบบนี้รวมถึงนะคะระบบเรื่องของ Dropship การมีคลังสต็อกสินค้าให้เราค่ะ50กว่าประเทศทั่วโลกพร้อมจัดส่งสินค้าให้เราเลยหลายคนจะไม่เห็นคุณค่าถ้าคุณไม่เคยทำสินค้าที่คุณจะต้องขนส่งสินค้าเองข้ามประเทศไปคุณจะไม่รู้ว่าปัญหาอุปสรรคเงื่อนไขการจัดส่งมันยุ่งยากแค่ไหนแต่วันนี้คุณจะเห็นคุณค่าก็ต่อเมื่อนะคะคุณเคยทำสิ่งนั้นแล้วนะคะและสิ่งที่มันเป็นเรื่องยุ่งยากทั้งหมดและทั้งมวลนะคะนูสกินจัดการเรื่องยากๆใช้เงินเยอะๆให้ทุกท่านหมดแล้วนะคะดีที่สุดก็คือที่นี่เลยนะคะบอกได้เลยว่ามาแค่ใจนะคะบอกเลยว่าแค่มีใจเข้ามานะคะนูสกินเตรียมพร้อมให้ทุกท่านหมดแล้วนะคะและข้อสุดท้ายแน่นอนค่ะการจ่ายแผนปันผล การจ่ายรายได้นะคะที่บอกเลยว่าคุ้มค่าจ่ายง่ายจ่ายเร็วนะจ่ายแบบยุติธรรมนะและที่สำคัญจ่ายแบบไม่มีเพดานจำกัดเอกกล้าพูดได้เลยค่ะว่าการจ่ายกำไรผลตอบแทนของนูสกินที่3รูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นกำไรจากการค้าปลีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโบนัสนะคะซึ่งจ่ายได้สูงสุดถึง 40% นะคะและสุดท้ายการจ่ายรายได้แบบลีดหรือว่าการขยายสาขานะคะซึ่งเขาให้ 5% ของแต่ละสาขานะคะตรงนี้นะคะก็ให้ไปถามนะคะคนที่ชวนทุกท่านมานะแต่เอาเป็นว่านะคะเออธิบายสั้นๆให้เลยว่าให้รายได้ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะคะจากธุรกิจที่คุณลงทุนเป็นหลัก10ล้าน100ล้านเอกล้าพูดได้เลยนะคะการันตีตรงนี้เลยด้วยตัวเลขตรงนี้ค่ะ 35 ปีที่นูสกินจ่ายแผนปันผลจ่ายกำไรให้กับผู้แทนจำหน่ายนะคะหรือนักธุรกิจที่เป็น partner จ่ายไปแล้วมากกว่า 500,000 ล้านค่ะ 500,000 ล้านคิดว่าจำนวนนี้เยอะไหมคะนะถ้าบริษัทไม่ยิ่งใหญ่จริงไม่มั่นคงจริงนะคะทำไม่ได้แบบนี้แน่นอนจ่ายไม่ได้แบบนี้แน่ๆนะคะและสุดท้ายค่ะในส่วนของ CSR เนาะหรือว่า Force for Good นะคะการเป็นพลังแห่งความดีนะคะนูสกินก็นะมีโปรแกรมที่เรียกว่าให้ผู้แทนจำหน่ายนะคะสมัครใจค่ะนะทรายตัดนะคะเรียกว่าหักเงินจากกำไรนะคะจากการทำธุรกิจของเราไปเลยทุกเดือนนะคะหักแบบออโต้เลยนะคะเข้านะในส่วนของโครงการผ่าตัดหัวใจเด็กภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งทำมายาวนานแล้วนะคะแล้วอีกหนึ่งโครงการก็คือโครงการนะคะบริจาคข้าวนะคะไวตามิลซึ่งเป็นข้าวผสมวิตามินนะคะไม่ใช่ข้าวสารธรรมดานะคะให้กับเด็กที่เรียกว่าขาดสารอาหารทั่วโลกนะคะซึ่งเอ๋บอกเลยว่าเอ๋ก็เข้าโครงการนี้มาตลอดนะคะกว่า10ปีแล้วนะเป็นอะไรที่เป็นธุรกิจที่เป็นพลังแห่งความดีจริงๆนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ได้ฟังข้อมูลนะคะที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะเป็นแฟกต์แล้วนะคะคือฟังจากคนข้างนอกเอ๋บอกว่ามันคือแค่ข้อมูลที่คนรู้จักนะแต่วันนี้เอ๋คือคนที่รู้จริงนะคะนะแล้วก็หลายคนนะคะบอกได้เลยว่าใช้ข้อจำกัดอะในการที่จะทำสิ่งใหม่ๆอะเป็นข้ออ้างแต่บางคนนะคะใช้ข้อจำกัดอะเป็นสิ่งที่เรียกว่าในการสร้างชีวิตแบบไร้ขีดจำกัดเพราะฉะนั้นคือถามเอ๋ว่าวันนี้15ปีในธุรกิจนี้ได้อะไรมากที่สุดนะเอ๋ให้สิ่งนี้เลยค่ะเพราะตัวเอเป็นคนพูดไม่เก่งเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกนะคะวันนี้เอสามารถไปยืนบนเวทีโลกนะคะบนต่อหน้าผู้ต่อหน้าผู้คนเป็นหลักหมื่นหมื่นคนได้นะคะเอมีโอกาสได้พัฒนาตัวเองจากโอกาสของนูสกินที่เชิญวิทยากรระดับโลกไม่ว่าจะเป็นจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะคะซึ่งเขาเขียนหนังสือกับภาวะผู้นำระดับโลกเลยนะคือถ้าธรรมดาจะไปขอไปเรียนกับเขาเอต้องใช้ค่าใช้จ่ายขนาดไหนเพื่อบินไปเรียนกับเขานะคะนะหรือแม้กระทั่งคุณนิกส์นะคะวูจิสึเนาะที่เขาแบบแขนขาไม่มีเลยอ่ะแต่เขามี mindset คือที่ดีมากๆนะคะเอกก็ได้เรียนรู้อันนี้เป็นโอกาสที่เอกได้จากธุรกิจนูสกินทั้งหมดเลยมีโอกาสได้ลงนิตยสาร Forbes Magazine นะคะแล้วก็มีโอกาสได้พูดบนเวทีโลกแล้วนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะเพราะวัตถุประสงค์เอกตอนแรกนะที่ทำให้เอกก้าวข้ามทุกอย่างนะคะเปลี่ยนมุมคิดจากฟากนะคะที่เป็นปัญหานะคะ เปลี่ยนมาเป็นอีกฟากนึงที่เอกบอกเลยว่าที่คนสำเร็จเขาเป็นกันนะก็คือจุดเริ่มต้นเอกคือต้องการปลดหนี้ให้กับที่บ้านนะทุกวันนี้เอกบอกเลยว่าที่บ้านเอกนะคะก็เป็นครอบครัวเงินสดนะคะนะเราใช้เงินสดหมดนะคะเราไม่มีติดหนี้ใดๆเลยนะคะแล้วก็การไปท่องเที่ยวพาพ่อแม่นะคะไปท่องเที่ยวเนี่ยทั้งต่างประเทศและในประเทศในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ต้องพูดเลยว่าค่าใช้จ่ายเวลาเที่ยวแต่ละครั้งครอบครัวใหญ่เนาะเอ๋มีลูก4คนค่ะเวลาเที่ยวทีนี่บอกเลยว่า6หลัก7หลักทั้งนั้นเลยนะคะนะเอาเป็นว่ามีรายได้มันดีตรงที่ว่าเราเลือกได้ค่ะเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ นะคะแล้วก็ในส่วนของการที่เอ๋มีลูก4คนการศึกษาที่ดีที่สุดเนาะที่เอ๋เลือกให้กับลูกนะคะรวมถึงการได้เขาว่าให้ลูกได้เปิดโลกกว้างลูกคนโตเอ๋อายุ12ปีนะคะจะ13ปีแล้วนะคะเขามีโอกาสได้ไปเที่ยวทั่วโลกเนี่ยกว่า10กว่าประเทศแล้วนะแล้วก็เป็นโอกาสจากนูสกินเนี่ยแหละนะคะทำให้เขาได้เปิดโลกได้เห็นต่างๆมากมายของแต่ละประเทศเนาะซึ่งเอ๋ว่าอันนี้ก็คือกำไรชีวิตนะคะแล้วในส่วนตัวเองนะคะเอ๋ว่าทุกคนก็คงมีไลฟ์สไตล์นะคะที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เอ๋ชอบก็คือวันนี้นูสกินให้เวลาด้วยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำธุรกิจที่มี system เท่ากับเวลานะคะเราจะมีรายได้เข้ามาในขณะเดียวกันเราก็มีเวลาที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็นเอมีโอกาสได้ไปทดลองขี่ม้ามีโอกาสได้ไปเดินป่านะคะมีโอกาสได้ไปฟิตเนสนี่ตอนนี้เพิ่งไปลงเรียนชกมวยไปนะเดี๋ยวจะเริ่มเดือนหน้านะคะมีโอกาสได้ขี่เรือยอชต์เนาะมีโอกาสได้ไปเที่ยวล่องเรืออะไรแบบนี้นะคะก็ได้ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะอยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปไหนก็ได้ไปอยากทำอะไรก็ได้ทำก็คือแค่นี้นะคะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะคะในแบบที่เราอยากจะเป็นส่วนนะคะอีกกำไรชีวิตอันนึงที่เอกชอบก็คือทริปท่องเที่ยวของนูสกินแบบ VVIP นะเอบอกเลยว่าเอเที่ยวกับนูสกินก็เกือบ40ประเทศแล้วนะคะจริงๆแล้วถ้าไม่ติดโควิดนี้น่าจะเกิน40ประเทศไปแล้วนะแต่สิ่งหนึ่งที่เอประทับใจก็คือการเที่ยวกับนูสกินค่ะมีความ VVIP แบบไหนเอาเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะซื้อทัวร์ไปเองได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ค่ะเพื่อไปดูภาพโมนาลิซาชมภาพงานศิลป์ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ใช่ไหมคะนูสกินเขาปิดอะค่ะพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะเขาสามารถปิดให้เราเข้าไปเดินเที่ยวชมภาพงานศิลป์แบบไม่ต้องเบียดกับคนเยอะอะนึกออกปะคือเอาแบบว่าแบบนี้เอกก็รู้สึกแค่ว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากแล้วนะคะการเปิดพระราชวังแวร์ซายจัดงานกาล่าดินเนอร์ให้เราในพระราชวังแวร์ซายแบบนี้นะคะก็ยากมากๆเลยนะคะไม่น่าจะมีทัวร์ไหนจัดนะคะหรือการปิดเขาเรียกว่านครวาติกันซึ่งเป็นประเทศนะคะที่เล็กที่สุดในโลกเนาะนูสกินก็ไปปิดค่ะปิดประเทศนะพาพวกเราเข้าไปเดินเที่ยวนะคะแบบ private นะคะหรือ City Hall ค่ะที่เป็นสถานที่แจกรางวัลโนเบลถามว่าถ้าเราไม่ได้รับรางวัลโนเบลเราจะมีโอกาสได้เข้าไปข้างในไหมเราได้เที่ยวแต่ข้างนอกนะคะแต่นี่คือโอกาสดีๆนะคะจากโปรแกรม VVIP นะคะที่นูสกินเนี่ยจัดให้เรานะคะทำให้เราได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างนะคะและรู้ว่ามีเงินเราก็ไม่สามารถไปเองแบบนี้ได้แน่นอนไปปิดไปเหมาสถานที่สำคัญนะคะและแม้กระทั่งการเหมาเรือสำราญระดับโลกนะคะไป2คนนี้คือค่าใช้จ่ายนี้แบบคือบอกเลยว่า6หลัก7หลักแน่นอนนะคะก็พวกนี้ก็ค่ะอีกก็ถือว่ามันเป็นกำไรชีวิตเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะที่เอ๋บอกเลยว่าเอ๋ชอบในธุรกิจนี้มากๆนะคะคงเป็นเรื่องของการแบ่งปันโอกาสนะคะให้กับคนที่มองหาโอกาสเหมือนกับเอ๋ในวันนั้นนะคะเอ๋จะบอกเลยว่าการที่เอ๋ประสบความสำเร็จมาถึงวันนี้ได้นะมันเป็นความสำเร็จที่มีคุณค่านะคะมันเกิดจากการที่เราแบ่งปันโอกาสให้กับผู้คนมากมายทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะสำคัญมากๆแค่ตอนเริ่มต้นที่เขาเข้ามา เขาจะได้ mindset ค่ะเขาจะได้ mindset เขาจะได้วิธีคิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จที่ไม่มีโรงเรียนที่ไหนสอนมาก่อนเอ๋พูดได้เลยเอ๋ได้ทุกอย่างจากที่นี่จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคือวันนี้นะคะสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวเองเลยมันไม่ใช่แค่การเห็นโอกาสใครก็เห็นโอกาสค่ะเยอะแยะมากมายแต่จะมีสักกี่คนคะที่เป็นคนที่คว้าโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตแล้วคุณไม่รู้ว่าโอกาสที่ดีที่สุดมันคือครั้งไหนและเอ๋เชื่อว่าครั้งนี้ค่ะคือโอกาสที่ดีที่สุดของคุณแน่นอนนะคะสำหรับทุกท่านที่อยู่ในห้องซูมตอนนี้นะคะค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เอ๋ฝากไว้นะคะรู้จริงแน่ๆค่ะ15 ปีในธุรกิจนูสกินขอบคุณและสวัสดีค่ะ